สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับกิ๊บเก๋พาเที่ยวค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ เก๋พาทุกท่านมาที่คุ้มพระราม เอ๊ะ มาที่นี่ทำไม มาที่นี่เพราะว่าพี่น้องจากเว็บประชาทอล์คค่ะ มีนัด meeting สังสรรค์กัน นี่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  I love ประชาทอล์คเก๋ก็เป็นคนหนึ่งนะที่อยู่ในเว็บ มาดูบรรยากาศกันค่ะว่าพี่น้องวันนี้จะมากันคับคั่งขนาดไหน และบรรยากาศจะอบอุ่นแค่ไหน สาวๆหนุ่มๆชาวประชาทอล์คจะสวยจะหล่อขนาดไหนตามไปดูไปค่ะ
ไปกับตะวันทุกวันที่แสงสีทอง ไปเธอไปลองค้นหาดูโลกที่กว้างใหญ่ เจอแดดตัวดำขึ้นฟ้าลงน้ำเดินดิน ไปเที่ยวไปกินทุกที่อย่างเนี้ยสบายใจ ไปเจาะไปคุยให้ลุยไปไหนไปกัน ก็ติดทันควันไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ท่องเที่ยวบันเทิงเรื่องราวข่าวสารเต็มจอ ถ้าแรงยังมีพอขอมาเถอะแกจะพาไป กิ๊บเก๋จะพาไป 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 กิ๊บเก๋จะพาไป
ศิลปินเสื้อแดงครับคนต่อไปในลูกทุ่งอีสานหมอลำศิลปินบ้านลาดและก็ศิลปินของประชาทอล์คครับเสื้อแดงแห่งนี้
ประชาธิปไตยครับ
ไปกับตะวันทุกวันที่แสงสีทอง ไปเธอไปลองค้นหาดูโลกที่กว้างใหญ่ เจอแดดตัวดำขึ้นฟ้าลงน้ำเดินดิน ไปเที่ยวไปกินทุกที่อย่างเงี้ยสบายใจ
ครับเว็บประชาทอล์กเป็นเว็บของนักรบไซเบอร์ที่มีความตื่นตัว สูงเว็บไซต์หนึ่งนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแอดมินที่พวกเรารู้จักกันดีก็คือคุณแทนศูนย์เจ็ดนะฮะก็เป็นคนที่กระตือรือร้นพร้อมที่จะรับใช้พี่น้องคนเสื้อแดงมีความคิดอ่านทางด้านประชาธิปไตยอย่างไรก็ ฝาก
เมื่อวานนี้ขำชูวิทย์นั่นดู
ข้อความหรือถ้อยคำคำวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆลงมาอยู่ใน เว็บประชาทอล์คได้นะครับด้วยความยินดีก็ต้องขอ อำนวยพรให้เว็บประชาทอล์คนี้เป็นที่นิยมของพี่น้องประชาชนมากขึ้นมากขึ้นนะครับจนสักวันหนึ่งเราจะได้ประชาธิปไตยที่แท้จริงกลับคืนมาขณะนี้ยังไม่ได้เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงเท่าไหร่นะครับเป็นแต่เพียงรูปแต่ ของจริงหรือยังนะครับต้องใช้เวลาสักนิด
ที่แสงสีทอง ไปเธอไปลองค้นหาดูโลกที่กว้างใหญ่ เจอแดดตัวดำขึ้นฟ้าลงน้ำเดินดิน ไปเที่ยวไปกินทุกที่อย่างเนี้ยสบายใจ ไปเจาะไปคุยให้ลุยไปไหนไปกัน
ชื่นชมชื่นชมฮะ รอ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  ไอ้เฮียสุริยาอยากเจอตัวจริง เพราะว่าแกชอบไปตามครับเนี่ย พวกนี้ใช่ตาประทับของเฮียสุริยาหรือเปล่า เลยนึกว่าเป็นตราประทับของเฮียสุริยาเคยดูหรือเปล่า ยังไม่รู้ว่าใครเป็นหรือเปล่า ยังไม่ได้เป็น คนก็บอก
หาดูโลกที่กว้างใหญ่ เจอแดดตัวดำขึ้นฟ้าลงน้ำเดินดิน ไปเที่ยวไปกินทุกที่อย่างเนี้ยสบายใจ ไปเจาะไปคุยให้ลุยไปไหนไปกัน ก็ติดทันควันไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ท่องเที่ยวบันเทิงเรื่องราวข่าวสารเต็มจอ ถ้าแรงยังมีพอขอมาเถอะเก๋จะพาไป กิ๊บเก๋จะพาไป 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 ไปกับตะวันทุกวันที่แสงสีทอง ไปเถอะไปลองค้นหาดูโลกที่กว้างใหญ่ เจอแดดตัวดำขึ้นฟ้าลงน้ำเดินดิน ไปเที่ยวไปกินทุกที่อย่างเนี้ยสบายใจ ไปเจาะไปคุยให้ลุยไปไหนไปกัน ก็ติดทันควันไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ท่องเที่ยวบันเทิงเรื่องราวข่าวสารเต็มจอ ถ้าแรงยังมีพอขอมาเถอะเก๋ จะพาไป ถ้าแรงยังมีพอเข้ามาเถอะแกจะพาไป ถ้าแรงยังมีพอคลิกมาเถอะแกจะพาไป กิ๊บเก๋จะพาไป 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 กิ๊บเก๋จะพาไป
และเก๋ก็ได้มาเจอคนดังของเว็บประชาทอล์คค่ะพี่จอห์นคูโบต้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่คะในนี้ก็ไม่ได้ สว่างจ้าอะไรทำไมพี่ต้องทำเท่ขนาดนี้คะพี่
อ๋อคืออันนี้เป็นแว่นสายตาแล้วก็ปกปิดสายตาของความเจ้าชู้กับสาวๆเสื้อแดงครับ
อ๋อ อ๋อคือมันอยู่ในสายเลือดเรื่องอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม ครับผม
นึกว่าปิดหน้านี่คือกันว่าเดี๋ยวสันติบาลตามเจออะไรอย่างเงี้ยตอนนี้โดนอยู่
อ๋อ ตอนนี้สันติบาลก็มาเยอะแยะสันติบาลสชทั้งกรมนก็ก็ตามมาก็
งานนี้มากันครบใช่ไหมคะเราจะมารายงานตัวกันในงานนี้
ครับผมครับมากันครบ ครับผมก็มากินเหล้าเมากันอยู่แถวนี้แหละครับผมเพราะว่าไม่มีข้อหาอะไรที่จะจับ งานมิทติ้งของเว็บเว็บประชาทอล์กได้
ฝากถึงพี่น้องประชาทอล์คค่ะในเว็บอยากฝากอะไรคะพี่จอน
ครับก็อยากฝากว่าเวลาโพสต์เกี่ยวกับเรื่องหนึ่งร้อยสิบสองขอให้เพลาๆกันสักนิดหนึ่ง นะฮะเพลาเพลากันบ้าง นะมองตาก็รู้ใจแค่นี้แหละครับ
<laughs> โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ตามไปดูดีกว่าค่ะว่ามีใครมาบ้างแล้วก็มีอะไรให้เรากินบ้าง
พี่น้องชาวเว็บประชาทอล์คทุกท่านนะครับ รบรบกวนพี่น้องเงียบเงียบเสียงสักนิดหนึ่งนะครับ ได้ยินได้ยินผมไหมครับได้ยินนะครับก็ วันนี้ดังที่ทราบนะครับเป็นงาน มิทติ้งนะครับครั้งแรกนะฮะครั้งแรก และก็คงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายนะเป็นครั้งแรกของ เว็บประชาทอล์กนะครับ ก็ทีแรก สถานที่ ที่เลือกไว้ค่อนข้างจะคับแคบนิดนึงเพราะว่า เรากะว่าสมาชิกที่จะมาร่วมงานเนี่ย น่าจะห้าสิบถึงเจ็ดสิบคนนะครับ แต่พอเปิดให้ลงทะเบียน สองวันแรกนะครับ มีคน ล็อกอินเข้ามาจองประมาณ แปดสิบกว่าคนแล้วนะครับซึ่งซึ่งก็ทำให้ทีมงานค่อนข้างจะลำบากใจเพราะว่า สถานที่เนี่ยเราได้ จัดเตรียมอาหารแล้วก็อะไรไว้หมดแล้วก็เลย เปลี่ยนไม่ทันนะฮะก็เลยค่อนข้างคับแคบนิดนึงนะฮะแต่ด้วยน้ำใจของพี่น้องประชาทอล์คคือ อยู่กันได้ใช่ไหมครับคือ
ทุกวันที่แสงสีทอง ค้นหาดูโลกที่กว้างใหญ่ เจอแดดตัวดำขึ้นฟ้าลงน้ำเดินดิน ไปเที่ยวไปกินที่
เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศการพบปะสังสรรค์ของพี่น้องชาวประชาทอล์กในวันนี้ อบอุ่นคับคั่งแล้วก็สนุกสนานกันจริงๆเลยนะคะ โอเคค่ะ และเจอกันใหม่นะคะ พี่น้องประชาทอล์กและพี่น้องทุกคนกิ๊บเก๋พาเที่ยวคงต้องขอจบลงเท่านี้ และเจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะ คอยดูค่ะว่าเก๋จะพาไปเที่ยวไหนกันบายค่ะ
ขอให้ชาวประชาทอล์คเจริญ ว้าว เย้